เขาไล่วัวก็ผ่านไปนี่แหละ
เออ
ไอ้เวียงก้อนหินแล้วก็เวียงขวานด้วย
เออ
เสียงขวดแตกเจ้าเจ้าเจ้า
โอ
กี่ทุ่มสามทุ่มคนว่า
้ เออ อ่าการนมัสการปู่
เออ
อืม ปู่ไปเห็น ยังไงเห็นคือว่าไปขั้นตะกร้ากลับมาแล้วบ่ปู่
โอ้ไปเที่ยวตลาดสิ
โอ้ อืม
อืมสิไปอีกอยู่วันที่ มันแล้วงานศพก่อนมีงานศพอย่างนี้นะ
โอ้ โอ้เพิ่นจัดงานอยู่วัดติปู่ อืม
งานบวชชีพราหมณ์เนี่ย
โอ้ครับผม
งานศพ ก่อน
อืม
โอ้สองงานสามงานเหรอ
<laughs> มาอยู่ทางนี้งานบ่ขาดเนาะปู่เนาะ อืม
เออมาอยู่ทางอีสานงานบ่ขาด
อืม วัดใกล้บ้าน วัดใหญ่
ว่าสิหลังปีใหม่พุ่นหลาว่าจะขึ้นไปก็ได้
โอ้
เขาบ่ให้ขึ้นไปเนาะ
เออ
ดึงหน้าดึงหลังอยู่นี่สองวัดสามวัดอยู่นี่
<laughs>
ทั้งสิฟังความผู้ใด
ครับ
เออ
เอาบ่ไปก็จำพรรษาอยู่พี่จักพรรษาหนึ่งก็ได้ดอกปู่
มาจังซั่นแล้วก็โทรบอกอยู่
เออ
ไปสิจำได้
อยู่วัดปู่อยู่ทางพุ่นมีอั่นผู้จับผู้ดูดูแลวัดบ่ล่ะปู่
นี่จะมากระทายกกันเลย
โอ้ยบ่มีพระไปอยู่เลย
โอ้ยไปสิไปกล้าขึ้นไปอยู่น้องพลอย
โอ้ เออ
ย่านผีปะวะ
โอ้
มันอยู่เขาเนาะอยู่เขามีป่าไม้เนาะ
ครับ อืม
ไปกล้าอยู่ดอกอยู่เขาจ้ะ
เออ ย้านผีบ่กล้าขึ้นไปอยู่นำปู่ติ
อืม
เออย้านหยัง
แต่มาอยู่น้ำกันสององค์มันก็ยังย่านเนาะ
โอ้ ดีดีตัวบ่นอนกุฏิเดียวกันซะนะ
นอนคนละหลังอยู่
<laughs>
นอนคนละหลังมันสามหลังอยู่
โอ้ครับผมแล้วว่า
ไป
ย้านผี
พาล้านของไอ้อันไปจำพรรษาน้ำปีหนึ่ง
ครับ
สององค์ อาจารย์เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงอะไรบ้างไหม
เออ
เสียงหยัง เขาไล่วัวก็ผ่านไปนี่แหละ
เออ
ไอ้เวียงก้อนหินแล้วก็เวียงขวานด้วย
เออ
เสียงขวดแตกเจ้าเจ้าเจ้า
โอ
กี่ทุ่มนะสามทุ่มเพิ่นว่า
้ เออ
โอ้ยตีสามเพิ่นว่าโอ้ยข้อยยังเบิ่งโทรศัพท์ข้อยอยู่ว่าซั่นดอก
เออ
มาตัวว่าซั่นดอก
<laughs>
ทำวัดแล้วข้อยก็เบิ่งโทรศัพท์
เออ
ผู้องค์หนึ่งแบบนี้องค์ที่สองผู้มานำกันน่ะ มันก็ว่า มันนอนยังเวียน โดดตำหน้าต่างหัวโลนแตกเลยเหรอ
โอ้
ไม่รู้ว่าใครมาเปิดผ้าวงผมอาจารย์
โอ
ที่มีไฟก็ฉันตกก็ทำงานอยู่นี่มา
้ เออ
อืมไม่ว่ากันมา ร่างใหญ่ดำปิดเลย
โอ้
โอ้ย
อืม
ทำกับคนผู้เคยจำศีลน้ำข่อยนะ
ครับ
ก็ว่าหล่อโอ้ยบ่มีอีหยังมาซั่นดอก
เออสม
ผู้เจ้าวัดเก่าเพิ่นเสียน่ะนะ
ครับ
เพิ่นเลยเขาไปนอนอยู่หันบ่ขอบเพิ่นเนาะ อืม
เออ
สบายหำเพิ่นนั่นตัว
<laughs>
เต็มตรงเลย
เออ
ตำหน้าตั้งหัวโลนแตกโอ้แอนตาซินไม่จ่ายด้วยว่ะ
<laughs> เออ
โยมหัวขวัญข่อยว่าซั่นเลย
อืม อืม ผีเจ้าอาวาสไปหลอกติปู่ อืม
แม่น
ว่าเป็นผีภูมิเท่านั้นบ่ปู่
เจ้าวัด อ๋อเจ้าอาวาสเนี่ยนั่น
วัด โอ้เอาคือวัดตัวดำๆซั่นปู่
ตัวดำๆมันแหละเจ้าอาวาสคนดำเนาะคนดำคนใหญ่
โอ้อืม
ดำเราอายุแปดสิบแล้ว
โอ้ครับผม อืม
เราโนเวนเท่าตายยังไปเหลืองหลอกเราซื้อออกไปจนมันลูกแล้วเราเราตาย
โอ้
แต่ว่ามันมันยังห่วงวัดอยู่นะบอกไง
อืม ครับ
อืมผีห่วงวัด
อืม
แต่ว่า ผู้ใดไปอยู่โดนเบิด
ครับ
นี่แต่ข่อยบ่โดนยังวะนี่มาบ่โดน
เออ <laughs> บ่ถือสโลกกับเพิ่นเพิ่นโดนเบิดติ เออเอาก็ว่าปู่ฝันอิหยังกันปู่
โดนเบิด ไม่ฝันว่าเขาเอาลักเสให้ที่รักว่าเนี่ย
ฮะ
ลักเสรักกันที่เขาฟังกันคนตายนะ
เออ
ก็เลยว่าไม่เดี๋ยวไปยังเอาลักเสสิ ไม่ผู้ใดอันก้อนนึงเด้ว่าแต่มันคุ้มๆมันน่าว่าแต่มันเหลือสองว่าแต่
โอ้ เขาเอาลักเสมาให้ปู่
แม่น
อืม
เห็นที่ว่า ผังบอลนั่นเขาอันดูแล้วเขาฝังลักเสไว้หน่อย
ครับ
นั่นแหละ ที่รัก โอ้ตัวจะไปเฮ็ดเสากุดก็บ่ได้
อืม
เฮ็ดหยังก็บ่ได้ตัวอยากจะเป็นหยังนี้
เออ
บ่แม่นจังซั่นเด้ว่าซั่นมันมีอยู่ซั่น
เออ
ก็เลยได้อันอันนั้นเขาให้ลูกกลมๆมันน่ะคือได้ขึ้นมาในดิน
โอ้อันคืองวดที่แล้วปู่เขาเอาอันอันอันลูกกลมให้ปู่น่ะ
แม่น
อืมงวดนี้เขามาให้อีกบ่
อันนี้ข่อยลูก ฮะ
งวดนี้เขามาให้อีกบ่
เอามาให้อีกสองลูกยังวะ
โอ้
วันนี้ รักเสกับซี่แม่นบ่
เออ
ซี่ตาม ที่อันผมก็สอง
โอ้เอาหลักเสมาให้ปู สี่หลัก
สี่หลัก อืม
กับอันลูกกลม
สองลูก
ๆสองลูก
อืม
หวด นี่ยังคือ
ทำลูกคุณบอลอันน้อยๆนะ
ครับ
ผมแบบ
อื
แบบนั้นละทำลูกคุณบอลนั่นน่ะ
ม เออ
แต่ว่าน้องข่อยน่ะมีลูกเดียว ได้มาที่ได้เรียกคนละ
อืม
หาสองลูกบ่เห็นแล้วก็เลยได้มีความฝันนำขึ้นนี่สองลูก
อืม ในความฝันเขาก็เลยมาให้สองอีกลูกนึงเป็นสองเลย
เออ
อืม วันนี้ปูตีเป็นอิหยังบัดนี้
ไหว สี่ศูนย์ศูนย์แล้ว
สี่ศูนย์ศูนย์
แม่น
โอ้
ไปเห็นนั่นเขามาถวายหมากสุ่มวางวันเสาร์
เออ
สามหน่วยก็เลยเอาพระบาทละ เดี๋ยวเบิ่งเลขที่หา ตัวดำเด้แม่นตัวแดง
โอ้
อยู่ในหมากสุ่มตัววันนะ
อืม ครับ
เลขที่หางามแท้ ที่หาเต็มๆบ่แม่นคนเขียนไหนมันเป็นเองมัน
อ๋ออยู่อยู่ในหน่วยบักสมบ่ลูกโปนปู
แม่น
หนึ่งหาบ่ติ
มาให้พร เออสิบห้า กำลังให้พรอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งพอดีเห็น
อ๋อ
เป็นบ่แม่นสิบสี่คือสิบห้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แล้วเขียนเป็นหนึ่งก็ได้
อืม
สิบสี่สิบห้า กันนอกกันกับเป็นสี่ศูนย์ศูนย์ตัวนั้นตัว
ครับ
ครับ โยตัวนั้นเนี่ย ถึงวันนี้นี่เท่านั้น
อืมที่เอาลักเสมให้สี่ลักแล้วก็เอาลูกกลมๆให้อีกสองลูก
แม่น
มันถือว่าเป็นสี่สองศูนย์บ่ปู
มันเป็นไปได้เบิดนั่นนะพี่เอาโลด
มันสอง มันสองลูกเด้
แต่ว่าค่อยตีได้ส่ำนั้นนะ
โอ้ปูตีเอาบัตรสองปูคือบ่ตีเอาสั่นบัตรสอง
ว่างแล้วก็ เอ่อผู้นั้นก็ตีเอาตัว ความฝันเนาะ
เออ
ตีความฝันแล้วแต่สิตีเอาแล้ว
เออมันมันเป็นสี่สองศูนย์ปีสี่ศูนย์ศูนย์ได้เนาะปูเนาะ
ได้ส่ำนั้นเนาะ ได้ตัดไว้เนี่ยแหละ
ครับ
จังน้อยออกมาเพราะว่าตัดได้ มีเท่านั้นที่เหลือวันนี้
เออครับผม
เท่านั้น ยันไว้อยู่นี่ก็ได้ เราสิตัดตัวไหน สี่ศูนย์สองศูนย์บ่
ครับ มีสี่ศูนย์มีสองศูนย์นั่นแหล้วปู
สี่ศูนย์สองศูนย์แล้วก็
แต่ว่า ปูว่าผมผมก็เลยเขียนลงสี่สองศูนย์
โอ้ย เขียนสองตัวเลขนั่นนะ
โอ้มันมันมันเป็นแค่สองตัวที่
เป็นแค่สองตัว
เออเป็นสองตัวก็มีสี่ศูนย์มี สองศูนย์ทวนแล้ว
สี่ศูนย์บ่
ครับ
สองศูนย์
อืม แล้วก็สี่สองอ่อนแล้ว แม่นว่าซั่น
ตัวนี้งามอยู่ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้งามอยู่บ่ออก
มีสี่สองมีสี่ศูนย์ทวนแล้วปู
ตัวนี้มันงามอยู่ เดี๋ยวค่อยตีนั่น สี่ศูนย์ศูนย์
อืม
เดี๋ยวค่อยตีเด้อค่อยเขียนไว้สี่ศูนย์ศูนย์แล้วก็
ครับ
สิบสี่ สิบห้า วัฒนัน เขียนไว้อยู่
ของปู่ตีมีสี่ศูนย์ศูนย์ว่าติ
สี่ศูนย์ศูนย์กับสิบสี่สิบห้า
อืมก็สิมีสิบสี่สิบห้าพร้อม
แม่น สิบห้านี่ก็เอาในมักสมมันนะ
อ๋อ
อืม เลขสิบห้าเนี่ยมาแล้วเหมาะสม
อืม
แต่ว่าเจ้าก็ได้สามหาง
อืม
ข้อยก็ได้สามหางคือกัน
อืม
แต่ว่าของไผสิแม่นนี่เขียนไว้อยู่นี่ เขียนไว้ไว้
มีสี่ศูนย์ศูนย์กับสิบสี่กับสิบห้าของปู่ว่าติ
อืมสี่ศูนย์ศูนย์กับสิบสี่สิบห้า
เอา เอาสนะครบ
เป็นสี่ศูนย์ก็ได้
เออ
เอากัน
มีสี่ศูนย์มันก็ตัดเอาสองตัวบ่มักศูนย์ศูนย์เนาะก็เอาสี่ศูนย์นั่นล่ะ
เออนั่นแหละตัดเอา
อืมบ่มักสองศูนย์ก็เอาสี่สองมันอยู่ในนี่ละ
เออมันอยู่ในนี่แหละรักสี่กับวันนี้สี่นี่
อืม ครับ อืม
เลขนี่เขาแน่นอนว่าทำไมมันออกวันอหย่างวันพุธบ่
ครับ พฤหัสบ่ปู่
พุธหรือวัน ว่าท่านไหนมีปฏิทินใหม่อยู่เด้
อืม เอา
ว่าท่านไหนใหม่อยู่
เอาไว้ก่อน
ที่ไปตลาดอยู่
กันไว้ก่อนเนาะปู่เนาะบ่ทันได้นั่นค่า อันนั่นค่อยเอาไป คาฟันครับ ตัดที่จะเอาแข็งๆเนาะปู่ สี่ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งห้าหนึ่งสี่ กับสี่สองศูนย์นะครับเด้อเพราะว่าปู่เพิ่นฝัน ว่ามีคนเอาหลักเสให้เพิ่นสี่หลักกับเอาลูกกลมๆสองลูกให้ ลูกกลมๆขั้นตีก็สิเป็น สองศูนย์หรือว่าศูนย์ศูนย์นั่นแหละตามที่ปู่ตีแหละครับพี่ครับผมนะ สำหรับปู่ธุดงค์สายเหนือครับพี่ครับผม นะ เป็นเลขเป็นนิมิตฝันนิมิตบ่ปู่
เออเลขนี่มีแต่สี่ศูนย์ศูนย์นะ
ครับผม เอา เอาสำหรับ
ตัวอันเห็นกับตานี่คือสิบห้า
โอ้ตัวเห็นกับตาคือสิบห้า
แมนเห็นอยู่ในหมด
อันสิบสี่นี่กันไว้ซื้อบ่ปู่
ฮะ
อันสิบสี่กันไว้ซื้อบ่
สิบสี่เนี่ยมันก็มาจากศูนย์นะคำบอกเป็นศูนย์ก็เป็นสิบสี่นะ
โอ้ครับผม อืม
กันตัวนั้นแหละ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็
กันศูนย์
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก็ขอไว้ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับปู่ครับ
อืมก็เลย